สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องวันนี้ป้าจีมา ไหว้พระ ที่วัด ไม่ใช่ที่วัด พระราชวังจันทน์นะคะ อันนี้คือเมื่ออายุ300 ปีผ่านมาแล้วนะคะ ก็จะ มี สิ่งปลักหักพังแบบนี้นะคะ ของโบราณล้ำค่ามากเลย พระราชวังจันทน์นี่ค่ะเดี๋ยวป้าจีพาไปดูนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งสวยงามมากของจังหวัดพิษณุโลก พระราชวังจันทน์ นี่ค่ะ วันนี้พาย่ามาเที่ยว มานอนค้างคืนที่ เมืองพิษณุโลกคืนหนึ่งแล้วก็มาไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็แวะเที่ยวตามสถานที่ตามประวัติศาสตร์ อีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆวันนี้เพิ่งจะครึ่งวันยังเที่ยวไม่สุดเลย นี่ค่ะสวยงามมาก เป็นศิลปะสมัยพระนเรศวรมหาราชค่ะ พระราชวังจันทน์นี้ก็คือเป็นสถานที่เกิดของพระนเรศวรนะคะ สมัยที่ พม่าจะมาตีเมือง พระนเรศวร อายุ ตอนนั้นพระชนพรรษา9 ขวบ ก็เอาพระนเรศวรไปเป็น ตัวประกันเฉลยศึกนะคะกับ พระพี่นางสุพรรณกัลยา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ พระราชวังจันทน์นะคะพี่น้อง ลุงพลจะอธิบายส่วนต่างๆให้ย่าฟังนะคะ นี่ค่ะย่ากับลุงพลกำลังดูหินผลักหักพังของโบราณล้ำค่ามากพี่น้อง สวยงามจริงๆมาให้ได้นะคะพี่น้องจังหวัดพิษณุโลกเป็นเมืองโบราณพิษณุโลกสองแคว ดูบริเวณรอบๆนะคะพี่น้อง วันนี้ป้าจีก็มาตรงกับช่วงวันหยุดวันแม่ 12 สิงหา วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดยาวผู้คนก็มาเที่ยว ที่พระราชวังจันทน์ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ผู้คนเยอะแยะหมดเลย เยอะแยะ ร่มเย็นมากเลยพี่น้องจ๋า นี่ต้นมะขามนี่ก็เป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะ ต้นใหญ่มากแพกิ่งก้านสาขา เป็นร่มโอ้โห